วันนี้ก็วันว่างๆของเรานะครับ เราจะเดินทางไปกันที่อยุธยา แม่บ้านอยากไปเที่ยวนะครับ แล้วก็เรามีเวลาแค่วันเดียว ซึ่งเกือบคิดกันได้เนี่ยว่าจะไปที่ไหนกันเนี่ย เราก็ออกกันสายๆเลยนะครับ เส้นทางที่เราใช้เนี่ยเราจะเริ่มจากแยกบางคูวัด แล้วก็มุ่งตรงเข้าไปสู่อยุธยาเลย แต่จุดแรกที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นวัดที่เพิ่งสร้างใหม่นะครับ เห็นว่าสวยมาก เราก็เลยจะลองไปดู เราก็วิ่งตรงเข้าผ่านถนน สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายเข้าถนน สามสองหกสาม นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ยูเทิร์นเข้าไปทางข้างๆวัดสามกอ ผ่านถนนศรีเสนานะครับ แล้วเราก็จะเจอทางที่เข้ามาเลียบคลองแบบนี้ แล้วเราก็เข้าไปที่วัดได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดกลางคลอง
วัฒนาราม
วัฒนาราม วัดกลางคลองวัฒนาราม ที่ไม่ที่มีทำอะไรนะ ข้างในเขามีอะไรนะ
มีปลาครับน่าจะเป็นปลาสวย
ที่ปะครับ
บอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะต้องเข้าไปดูเอง
ตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยานะครับ เป็น one day trip ตื่นเช้ามาเมื่อเช้ายังทำงานอยู่เลย เขาบอกจะมาปุ๊บสิบโมงสิบเอ็ดโมงมาถึงนี่แล้ว ตอนนี้กี่โมงนะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร ปุ๊บปั๊บทัวร์เหรอ
ผู้ปรับทัวร์ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงจะครึ่ง
สิบเอ็ดโมงจะครึ่งแล้ว พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยว จะต้องเลี้ยวไปทางนู้นนะ ออกทางซ้าย เพื่อจะเข้าไป อะไรนะ เรียกเขาเรียกว่าอะไร โบสถ์ปะ เออ เราไปข้างในกัน พื้นครับ
นี่ไงที่เขาบอก
สวยมากครับ
สวยมาก พอมันอยู่ในกล้องมันสวย เออดิ
เรามารอทานกันดูผม เดี๋ยวที่ต่อไปเราจะไปหาอะไรกินกันดีกว่า เราเดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน
พ่อบ้านกินแล้วแม่บ้านยังไม่กิน
เรามาอยุธยาทั้งทีต้องกินอะไรนะ ไม่ใช่สายไหมเหรอ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาก๋วยเตี๋ยวเรือกิน ร้านไหนเด็ดๆบ้าง ร้านไหนเด็ดๆบ้าง นะครับ หาอะไรกินกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขานะครับ เมื่อกี้สั่งไปสั่งก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ไปสองจานเดี๋ยวเราคงมา กินข้าวกัน มือทิพย์ครับ
ดูทำไมครับ ไม่เคยเห็นพริกเหรอครับ
หมดไปแล้วหนึ่งนะฮะ ชามที่สอง เราให้มือทิพย์เราปรุงให้ ให้บ้านกินได้หมดเลยนะฮะ
คนอ้วนก็อย่างนี้แหละ กินข้าวไว
<laughs> อ้าวพูดงี้ เดินกลับบ้านนะ กินต่อกินต่อ
เอ้า
กินเสร็จแล้ว เดี๋ยว เราจะไปไหนนะ ใส่ชุดไทยเหรอ เดี๋ยวแม่บ้านอยากใส่ชุดไทยเราจะไปที่วัดกันเนาะไปดูชุดไทย
ดูก่อนไม่ได้ไม่
ร้อยแปดสิบบาทนะครับ ทั้งหมด ก๋วยเตี๋ยวสามชาม เจอที่วัดครับ เรามาถึงแล้วครับ เรามาถึงแล้ววัด วัดชัยอะไรนะ
วัดชัยวัฒนาราม
วัดชัยวัฒนาราม ถามแม่งรอบที่ร้อย จอดรถเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปหาเช่าชุดไทยกันดีกว่า เดินเล่นกัน ร้านนี้เลย ลุย
เขาจะบอกว่าอะไรนะ อะไรวะ มันไม่มีลมให้
ให้มีร่มให้เออ ไม่นะ
ช่างมันเถอะ
นะครับ ใส่ชุดไทยมาแล้ว เดี๋ยวเราเอาของมาเก็บที่รถก่อนฮะ ไง รอยัง รอยัง
เข้าไปข้างในวัดเหรอ
ใช่ครับ
กุญแจอยู่ที่ป๊าป๊าเนาะ
ฮะ
กุญแจ
อยู่นี่ อยู่นี่ นี่มือ
แม่งแต่งแม่งเหมือนคุณช้างเลย
<laughs> ทำไม พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
<laughs> อาจจะมันเหมือนจริงนะ พุงใหญ่ๆพุงใหญ่
บอกว่าเหมือนขุนช้าง กระโดดทับ เดี๋ยวโดดทับแน่
ๆเหมือนคุณช้างจริงนะ
กระโดดทับแม่งเลย
ถ้าผอมลงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นขุนแผน
ว้าว ถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า นี่ครับแม่บ้านชุดไทย
ชุดไทยครับ
ร้อนไหมครับ เราเดินดูข้างบนเนี่ย นี่ข้างบน นี่ นี่มุมนี้มุมนี้
ไหน
สวยมาก ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเป็นล้านรูปได้แล้วครับ ร้อนมาก กี่ล้านแล้วนะรูปอะ
แต่ในรูปได้
ล้านแล้ว
เอา
เออเป็นล้านไปแล้วโทรศัพท์มายัง
เออ นี่เป็น
แล้วแต่ทางไหน อะไรก็ได้ครับ ว้า
อุ้ย
ไป เขาไปไหนกันดีไปไหนกันต่อดี
ไปไหนกันดีอ่ะ
เราไปไหนกันดี
ตอนนี้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะไปใส่ชุดเดียวก่อน แบตก็จะหมดแล้วแบตกล้องจะหมด
สุดท้ายเราไม่รู้จะไปไหนกันดีเราก็เลยตีรถกลับเลยนะครับครับ ไว้ติดตามชมใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณครับ